ค่ำคืนที่หมู่บ้านเล็กเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดร้องแข่งกับเสียงลมพัดลอดช่องไม้เก่า แสงไฟจากตะเกียงสั่นไหวในห้องแต่งงานที่ถูกบังคับจัดขึ้น สาวน้อยบ้านนอกในชุดสีขาวหม่นยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก กลิ่นดอกไม้สดที่โรยอยู่บนพื้นกลับทำให้เธอหายใจติดขัด ทุกสายตาจับจ้องไปยังประตูบ้าน เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นทีละก้าว เหมือนเสียงค้องเคาะลงในใจเธออย่างแรง ชายแก่ที่ถูกเรียกว่าคู่หมั้นปรากฏตัว รูปร่างค่อมผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาขุ่นมัวเหมือนคนใกล้ตาย เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความรู้สึกหนาวเย็นไหลเวียนไปทั่วร่าง กลิ่นยาสมุนไพรแรงฉุนตีกับกลิ่นกำยานในห้อง ญาติผู้ใหญ่บังคับให้เธอนั่งเคียงข้างชายคนนั้น มือสั่นสะท้านเมื่อปลายแขนเสื้อเขาเฉียดโดน ความสกปรกและความเปียกชื้นทำให้เธอสั่นสะเอียน สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความสงสารปนอยากรู้อยากเห็น เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่ว เหมือนโลกทั้งใบกำลังหัวเราะเยาะใส่เธอ แต่ทันใดนั้น ชายแก่เงยหน้าขึ้น รอยย่นหายไปทีละน้อยเหมือนถูกลบออก ผิวซีดกลายเป็นผิวขาวเนียน ร่างกายเหี่ยวย่นกลับค่อยตรงขึ้นอย่างน่าประหลาด สายตาขุ่นมัวเปลี่ยนเป็นประกายคมชัด เธออ้าปากค้างหายใจไม่ทั่วท้อง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ตรงหน้าเธอไม่ใช่ลุงอัปลักษณ์ใกล้ตายอีกต่อไป แต่คือชายหนุ่มสูงใหญ่หล่อเหลาเกินบรรยาย แววตาคมเข้มที่มองตรงมาทำให้ร่างกายเธอชาไปทั้งตัว เสียงกระซิบของเขาแผ่วเบาแต่ก้องในหัว ฉันคือซีอีโอพันล้าน ชื่อของเขาดังก้องในห้องเหมือนสายฟ้าฟาดกลางหมู่บ้านเงียบงัน ร่างของเธอสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุม สายตาของทุกคนในห้องเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อสายตาตนเอง แสงจากตะเกียงที่ไหวระริกสะท้อนเงาหน้าคมคายบนผนังไม้เก่า ลมหายใจของเธอขาดห้วง กลิ่นกำยานที่เคยแรงฉุนกลับเจือด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างชายหนุ่ม เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงลมพัดนอกหน้าต่าง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ก้าวเท้าแต่ละก้าวหนักแน่นและมั่นคง จนพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือน มือใหญ่ยื่นมาแตะข้อมือเธอเบาๆ สัมผัสเย็นวาบเหมือนกระแสไฟแล่นผ่าน เธอสะดุ้งแต่กลับไม่อาจดึงตัวเองออกมาได้ เสียงฮือฮาของชาวบ้านดังระงม บางคนยกมือไหว้ด้วยความหวาดกลัว บางคนก้าวถอยหลังเหมือนพบสิ่งเหนือธรรมชาติ เขายิ้มเล็กน้อย แววตานั้นมีทั้งความเย็นชาและเสน่ห์ดึงดูด เหมือนคนที่สามารถควบคุมชะตาของทุกคนได้เพียงคำสั่งเดียว เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความกลัวปะปนกับความสับสน ไม่รู้ว่าควรหนีไปไกลหรือควรยอมจำนนต่อโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ ในห้องเงียบกริบลงอีกครั้ง ทุกสายตารอคอยคำพูดถัดไปจากชายหนุ่ม ความจริงที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยกำลังจะพลิกโลกทั้งใบของเธอ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเสียงทุ้มต่ำดังแผ่วเหมือนสายฟ้าก้องในอกของเธอ นี่ไม่ใช่การแต่งงานธรรมดา แววตาคมกริบจับจ้องเธอไม่วาง เหมือนจะมองทะลุทุกความคิดทุกความลับในใจ เธอหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ไม้เก่า ไฟตะเกียงส่องแสงวาบราวกับเล่นตา เงาของเขาบนผนังสูงใหญ่จนบิดเบี้ยว คล้ายปีศาจที่แฝงตัวในร่างเจ้าชายในฝัน หญิงสาวยกมือขึ้นจับอกตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เสียงเลือดสูบฉีดดังในหูเหมือนกลองศึก เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ลมหายใจอุ่นรินรดข้างแก้ม คำพูดชัดถ้อยชัดคำทำให้ร่างกายเธอแข็งค้าง เธอถูกเลือกแล้ว คำเหล่านั้นหนาหนักกดทับบรรยากาศในห้อง แม้เสียงจิ้งหรีดข้างนอกยังเงียบลงราวกับรับรู้ หญิงสาวเบิกตากว้าง ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลังเหมือนถูกน้ำแข็งแช่ เธอไม่อาจขยับไม่อาจหลบหนี เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากนอกบ้าน ทุกคนในห้องหันขวับไปทางประตู และในเสี้ยววินาทีเธอรู้ว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ประตูไม้เก่าถูกผลักออกด้วยแรงมหาศาล เสียงกระแทกดังสนั่นจนฝุ่นปลิวกระจาย ลมหนาวจากภายนอกพัดกรูเข้ามาทำให้เปลวไฟตะเกียงสั่นไหวรุนแรง ชายแปลกหน้าในชุดดำก้าวเข้ามา ใบหน้าคมดุแววตาแข็งกร้าวเหมือนมีไฟลุกอยู่ภายใน สายตาของเขาจับจ้องไปที่เจ้าบ่าวปริศนาอย่างไม่เกรงกลัว บรรยากาศในห้องตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เสียงชาวบ้านกระซิบกระซาบเคร่งเครียด บางคนก้าวถอยหลังไปจนชิดฝาผนัง หญิงสาวมองสลับไปมาระหว่างชายสองคน ความสับสนถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลกลางพายุ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกเป็นเสี่ยงๆชายหนุ่มในชุดดำเอ่ยเสียงดัง เขาไม่ใช่คนที่เธอคิด คำพูดนั้นกระแทกหัวใจเธอเหมือนหินหล่นลงบ่อน้ำลึก เจ้าบ่าวยกยิ้มมุมปาก แววตาคมกลายเป็นเย็นชาและลึกลับ พูดต่อไปก็ไร้ประโยชน์ความจริงทั้งหมดอยู่ในมือฉันแล้ว มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น เงาร่างสูงใหญ่ทอดยาวไปบนพื้นดินเหมือนกำลังจะกลืนทุกคนในห้อง หญิงสาวตัวสั่นจนต้องกอดตัวเองแน่น ความเงียบปกคลุมชั่วขณะ ก่อนที่เสียงฟ้าผ่าจะก้องขึ้นกลางท้องฟ้ายามค่ำ และแสงวาบสว่างทะลุหน้าต่างเข้ามาเผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคาดคิด สายฟ้าแลบสว่างจนทุกคนต้องยกมือบังหน้า เพียงชั่วพริบตาเงาดำประหลาดบนผนังโผล่ขึ้น ร่างนั้นไม่ได้เป็นของใครในห้องแต่เหมือนมีชีวิตของตัวเอง หญิงสาวเบิกตากว้าง ผิวหนังเย็นวาบเหมือนถูกแช่แข็ง เสียงลมหายใจติดขัดในลำคอจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ ชายหนุ่มชุดดำชักมีดสั้นที่ซ่อนอยู่ ใบมีดสะท้อนแสงฟ้าเป็นประกายวาบ ความจริงคืนนี้จะถูกเปิดเผยเขาประกาศเสียงกร้าว เจ้าบ่าวหันหน้ามาช้า รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเย็นเยียบ แววตาคมกริบวาววับเหมือนสัตว์นักล่าในความมืด ไม่มีใครหยุดฉันได้ เสียงของเขาลึกและหนักจนพื้นไม้สถาน บรรยากาศรอบห้องเหมือนถูกบีบอัดจนแทบแตกออก หญิงสาวก้าวถอยหลังไปจนชิดผนัง หัวใจสั่นระรัวเสียงในหูดังอื้ออึง กลิ่นกำยานและกลิ่นฝนผสมกันจนเวียนหัว แสงฟ้าแลบครั้งใหม่ส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นร่างของเจ้าบ่าวเปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ชายหนุ่มหล่อเหลาแต่เป็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงจนลมหายใจเธอหยุดนิ่ง เสียงกรีดร้องหลุดจากลำคอของหญิงสาวโดยไม่รู้ตัว ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น รอบตัวเงียบงันจนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังขาดหาย เงาแปลกประหลาดบนผนังขยายใหญ่ แขนขายาวผิดสัดส่วนงอคดเหมือนกิ่งไม้ตาย ดวงตาสีดำสนิทสองดวงลุกวาวกลางความมืด เจ้าบ่าวยืนนิ่ง แต่ร่างเงาที่ทาบอยู่กลับเคลื่อนไหวสวนทาง เหมือนมันมีชีวิตแยกออกจากเจ้าของ ชายหนุ่มชุดดำก้าวมาข้างหน้า เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง นี่แหละคือความจริงที่ทุกคนไม่ควรรู้ หญิงสาวหายใจติดขัด กลิ่นคาวโลหะลอยมาแตะจมูกเหมือนเลือดสด ขนแขนลุกชันไปทั้งร่าง เจ้าบ่าวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแหบพร่าเหมือนมาจากก้นเหว เธอหนีไม่พ้นเพราะเธอถูกเลือกแล้ว เงาดำค่อยๆก้าวออกมาจากผนัง ร่างนั้นหนาแน่นขึ้นทีละน้อย และดวงตาดำสนิททั้งคู่หันมาจ้องตรงไปที่เธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ดวงตาดำสนิทคู่นั้นสะท้อนภาพเธอเล็กจิ๋วอยู่ข้างใน ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งเสียบเข้าไปทีละเล่ม เสียงกระซิบประหลาดดังรอบห้อง ไม่มีใครขยับปากแต่เสียงนั้นชัดเจนในหูเธอ เจ้าสาวเจ้าสาวของเงา หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงลึกลับดึงดูด สายตาของทุกคนในห้องเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเอ่ยคำ ชายหนุ่มชุดดำยกมีดขึ้น เสียงหายใจของเขาหนักและเร็ว หากเธอสัมผัสมันแม้เพียงปลายนิ้วเธอจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เจ้าบ่าวแสยิ้มกว้าง รอยยิ้มบิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ เธอจะเป็นของฉันไม่ว่าร่างกายหรือจิตวิญญาณ เงาดำยื่นแขนยาวเหยียดเข้ามา ปลายนิ้วคล้ายเล็บคมเฉียดใกล้ผิวของหญิงสาว เพียงชั่ววินาทีเธอรู้สึกเหมือนความร้อนในร่างถูกสูบออกไปจนเกือบหมด หญิงสาวสะดุ้งเฮือก ลมหายใจขาดห้วงเหมือนกำลังจมน้ำ ผิวหนังตรงที่เงาสัมผัสเย็นเฉียบจนชา เสียงหัวใจเธอดังสะท้อนก้องในศีรษะ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกเป็นชั่วกาล ร่างกายอ่อนแรงลงราวกับพลังชีวิตกำลังถูกดูดกลืน ชายหนุ่มชุดดำตะโกนลั่น ถอยออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาแข็งกร้าวจนพื้นไม้สะเทือน เขาพุ่งเข้าหาเงามืด มีดสั้นในมือส่องประกายวาบกลางแสงฟ้าแลบ เงาดำนั้นหันกลับมาดวงตาสีดำสนิททวาวโรจน์ด้วยความโกรธ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องต่ำลึกดังสถานไปทั่วห้อง เหมือนเสียงมาจากใต้พื้นดิน หน้าต่างทั้งบานสั่นสะเทือนจนกระจกเก่าแตกกระจาย หญิงสาวทรุดฮวบลงกับพื้น หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือนเหมือนโลกทั้งใบกำลังดับแสง ร่างของเธอหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ล่องหน ดวงตาค่อยๆปิดลงแต่แสงวาบจากมีดสั้นยังคงสะท้อนเข้ามา เสียงฟาดปะทะดังขึ้นราวกับเหล็กชนหิน เงาดำถอยหลังไปเล็กน้อย ดวงตาสีดำสนิทสั่นไหวด้วยความโกรธเกรี้ยว ไอเย็นจัดพวยพุ่งออกมาจนคนในห้องต่างกอดอกด้วยความหนาว ชายหนุ่มชุดดำยืนนิ่งหอบหายใจแรง เลือดสีแดงสดหยดลงจากแขนเสื้อ แต่สายตาเขายังจับจ้องไปที่เจ้าบ่าวไม่ละไปไหน เจ้าบ่าวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนรอบห้องเหมือนมีหลายคนพูดพร้อมกัน ต่อให้แทงฉันอีกกี่ครั้งเธอก็ยังเป็นของฉันอยู่ดี หญิงสาวพยายามยันตัวขึ้น มือทั้งสองสั่นจนแทบยกไม่ไหว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่พร่าเลือนภาพรอบตัว ไฟตะเกียงวูบไหวแรง เงาดำกลับเข้ามาใกล้อีกครั้ง คราวนี้มันเคลื่อนไหวเร็วและใหญ่โตจนดูราวกับกำลังจะกลืนห้องทั้งหลัง พื้นไม้เก่าร้าวเสียงดังลั่น เสากลางบ้านสั่นสะเทือนเหมือนจะหักโค่น เงาดำแผ่กว้างคล้ายหมอกหนาทึบเข้าปกคลุมทุกมุม หญิงสาวหอบหายใจแรง ดวงตากวาดมองหาทางหนีแต่รอบตัวกลับมืดมิด มีเพียงแสงไฟริบหรี่ที่ส่องให้เห็นเล็บแหลมคมของมัน ชายหนุ่มชุดดำยืนขวางอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้ามีเหงื่อไหลเป็นสาย เสียงลมหายใจหนักราวกับนักรบที่พร้อมตายในศึก เขายกมือออกไปกั้น เสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากเงาดำ แรงกดดันมหาศาลบดขยี้ทุกคนในห้องจนต้องก้มหน้า เจ้าบ่าวยกมือขึ้นชี้ไปที่หญิงสาว แววตาคมกริบลุกวาวเหมือนเปลวเพลิง เธอคือกุญแจที่จะปลดพันธนาการของฉัน หญิงสาวตัวแข็งค้าง สมองว่างเปล่าเหมือนไม่มีคำใดหลงเหลือ แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นอีกครั้ง หน้าต่างทั้งบานเปิดออกเองด้วยแรงลม และแสงสว่างจากท้องฟ้าส่องลงตรงกลางห้องราวกับชี้เป้าไปยังตัวเธอ หญิงสาวยกแขนขึ้นบังแสงโดยสัญชาตญาณ แสงนั้นร้อนแรงจนแสบผิว เหมือนจะทะลุผ่านเข้าไปในเลือดเนื้อของเธอ เงาดำคำรามลั่นเสียงสะท้อนดังก้องเหมือนฟ้าร้องใกล้หู ร่างของมันบิดเกร็งหนีแสงสว่าง แต่ก็ยังพยายามแผ่ขยายเพื่อโอบล้อมเธออีกครั้ง เจ้าบ่าวยกยิ้มกว้าง แววตาเต็มไปด้วยความวิปลาส เห็นหรือยังฟ้ายังเลือกเธอเหมือนที่ฉันเลือก หญิงสาวสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว หัวใจเธอทั้งหวาดกลัวและสับสนกับความหมายในคำพูดนั้น ชายหนุ่มชุดดำรีบคว้ามือเธอแน่น อย่าฟังเขา เธอมีทางเลือกเอง เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สัมผัสจากมือเขาอุ่นจัด ตัดกับไอเย็นของเงามืดที่คืบคลานรอบห้อง เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางเส้นแบ่งของสองโลก ลมแรงพัดจนหลังคาไม้ส่งเสียงครวญคราง ตะเกียงหลายดวงดับลงทีละดวง เหลือเพียงแสงสายฟ้าที่ส่องตรงมาอย่างร่างเธอไม่วาง แสงฟ้าผ่าพุ่งลงมากลางห้องอีกครั้ง ความมืดถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียงคำรามของเงาดังลั่นก่อนที่มันจะสลายหายไปกับอากาศ เจ้าบ่าวทรุดตัวลง ร่างที่เคยสูงใหญ่และทรงพลังค่อยๆเลือนราง เหลือเพียงเงาจางๆละลายหายไปในเถ้าควัน หญิงสาวทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรง น้ำตาเอ่อคลอเต็มขอบตา ความกลัวที่กดทับอยู่เหมือนถูกปลดออกไปในชั่วพริบตา ชายหนุ่มชุดดำยังคงจับมือเธอไว้แน่น แววตาเขามีทั้งความเหนื่อยล้าและโล่งใจ ทุกอย่างจบแล้วเธอปลอดภัยแล้ว ชาวบ้านที่ยืนตัวแข็งค้างค่อยๆคลายเสียงสะอื้น บางคนยกมือไหว้ท้องฟ้าบางคนผกอดกันด้วยน้ำตา บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเริ่มคลายลง หญิงสาวเงยหน้ามองฟ้า เมฆหนาทึบแยกออกเผยให้เห็นแสงดาวระยิบระยับ เสียงลมอ่อนพัดโชยเข้ามาแทนกลิ่นกำยานอับชื้น เธอหลับตาลงสูดลมหายใจยาว หัวใจยังเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความเบาสบาย เหมือนเป็นครั้งแรกที่เธอได้ครอบครองชะตาของตัวเอง คืนที่เคยเงียบสงัดของหมู่บ้านเล็ก กลับกลายเป็นคืนที่ไม่มีใครลืม และในความเงียบนั้นหญิงสาวรู้ว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น